ดอกฟันสิงโตนะคะ ฟันสิงโต เหลืองเต็มพื้นไปหมดเลยค่ะ เพราะว่า เขายังไม่ได้ตัดหญ้า อันนี้คือสนาม หลังโรงเรียนนะคะ ดูสิเขาสวยมาก สวยมาก แต่ว่าแดดไม่ออกเท่าไหร่ ถ้าแดดออกจะสวยกว่านี้ ดอกฟันสิงโตพี่น้อง ฟันสิงโต เลิฟเวอร์ทัน หรือว่าพับฟันสิงโตนะคะ ก็จะเด็ดเอาดอกแบบนี้ เอาไปทำน้ำผึ้ง เอาไปเฮ็ดน้ำผึ้งฟันสิงโต เห็นเผิงวะนะ เผิงมันก็มาตอมเด้ เอ๊ะ เผิงมันมาเจาะเอาน้ำหวานพี่น้อง คิดดูสิ นั่น ออกจากดอกนั่นก็มาดอกนี่ โอ้ย ตอดตายายเข็มแต่เนาะ ดูจุ๊บจุ๊บ ผึ้งตอมเต็มเลย เพราะว่ามันจะดูดเอาน้ำหวาน ของฟันสิงโตเนาะ ดอกฟันสิงโตนี่ มันถ้าเฮ็ดเป็นเอ เฮ็ดเป็นน้ำผึ้ง เอาไปเฮ็ดน้ำผึ้ง ดอกฟันสิงโตเดี๋ยวยายเข็มสิเก็บไปเฮ็ดให้เบิ่ง มีวิธีเฮ็ดด้วยเด้ มันสิหอม เพราะว่าดอกเนี่ยมันติมีกลิ่นหอม มันเป็นยานะพี่น้อง ส่วนใบมันนี่ ใบมันนี่ เอาไปกินแทนผักได้ แต่มันจะออกขมๆจักหน่อย หรือเอาคนไทยชอบเอาไปแกง อุ้ยระวังระวัง ระวังผึ้ง ผึ้งน้อยกำลังเจาะหาน้ำหวานนะคะ นะ ใบมันเขาเอาไปแกงคือผักขี้เหล็กเนาะพี่น้อง แต่รากมันสิเป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่ง ฝรั่งเขาก็กิน แต่ฝรั่งเขาบ่เก็บ เขาไม่เก็บนะคะ ฝรั่ง ฝรั่งเขาสิซื้อเอาในร้าน สวยงามยายเข็มบาดดอกไม้เนาะ ขนาดดอกหญ้ายายเข็มก็ยังว่างามเนาะ เบิ่งแน่พุ่น โอ้ย ท้ายก่อนที่พ่อใหญ่วักเมสเตอร์เขาสิมาตัดหญ้า ค่ะเขาตัดถิ่มแล้ว พุ่น เขาตัดถิ่มแล้ว มันก็จริงๆแล้วเขาตัดแล้วมันก็ปงใหม่เนาะ ตัดแล้วมันสิแตกขึ้นมาใหม่ ถ้าดอกอันนี้มันแห้งแล้วมันก็สิบะ มันก็สิเป็น เป็นเหมือนปุยนุ่น แล้วมันก็สิ ถืกลมมา มันก็สิพัดไปทั่ว พัดเข้าหูเข้าตาพุ่นแล้ว พัดไปแล้วมันก็ไปเกิดหม้องใหม่อีก คือมันตกหม้องใดมันจะเกิดหม้องหั้นเนาะค่ะ ถ้าเขา เนี่ย ถ้า ฝรั่งเขาบ่ชอบมันตรงที่มันพัด ลมมันพัดแล้วมันปลิว แต่รากมันเนี่ยรากมันเนี่ยต้องลกขึ้นมา เอารากมันไปทำยา ยายเข็มสิให้เบิ่งอันที่มันแก่แล้ว พอมันแก่แล้วมันสิเป็นแบบนี้ นี่คือดอกแก่มัน พอแก่แล้วมันสิเป็นแบบนี้ เห็นบ่นี่ค่ะ เห็นบ่นี่ พอแก่แล้วเป็นแบบนี้ปุ๊บ เวลานั้น ถืกลมมามันก็สิปลิว ปลิวไปตามลม ไปสิพัดไปไปตกหม้องใดก็เกิดหม้องหั้น เด็กน้อยเขามักเอามาเป่าใส่ตากัน หลายคัก งาม พ่อใหญ่วักแม่